โรนัลดินโญ่สู้เขา โรนัลดินโญ่ สู้เขา แมนยู แมนยูสู้เขาแมนยูสู้เขา
มันมาแล้ว บอกแล้ว เป็นไร รออะไรอยู่ บอกพี่เป็นแชมป์รออะไรอยู่
มาที่การคลังด้วย
หมอหมอ หมดจริง
ได้แล้วได้แล้วพี่โรจน์ได้แล้ว
เข้ายัง
ได้แล้ว
เข้าแล้ว
ครับ
สามารถเอาเข้าแล้วออกเองได้ ครับขยะครับช่วยด้วยนะขยะ
อ่ะช่วงนี้
ใครถือไม้ช่วยด้วย
ช่วงนี้
ช่วยพูดด้วย
เก็บขยะด้วยครับเก็บขยะด้วยสำหรับบางบ่อบางพีนะครับเก็บขยะด้วยครับ
จะให้พูดหมดทุกอย่างไม่ไหวนะ
เชิญนะเชิญนะเก็บขยะด้วย
เรามาเพื่อเป็นแชมป์
สำหรับ ผู้ถือนะครับถือป้ายแล้วก็ถือธงนะครับลงสนามเลยนะครับ แล้วก็ทำสำเร็จเชียร์นะครับ ที่มาด้วยกันนะครับลงสนามเลยนะครับเดี๋ยวเข้าแถวนะครับ เราจะทำพิธีปิดแล้วก็มอบ
ขอบคุณนะครับที่สปอนเซอร์ให้
เชิญนะเชิญนะ
มอบรางวัล ขอเรียนเชิญสวัสดิ์
เมื่อกี้
ยอดมึงอะสุดยอด
มันดังนี้ดีเป็นไง
ร้องร้องร้อง
ไม่ร้องนี่ไม่ร้อง บอลบอยนะครับบอลบอยก็เก็บบอลนะครับ เอาบอลมาด้วยนะครับ
ไม่เท่านั้นท่านจะได้
เลี้ยงด้วยใช่ไหม
ลูก
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตปรับนะครับปรับสถานที่นะครับเพื่อ ทำธุรกิจนะครับ เชิญครับเดี๋ยว ด้านนี้ช่วยเก็บขยะให้หน่อยครับด้านนี้ครับ
ลูกใครลูกใคร ลูกใคร